Kaset ห้า จี podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกรให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset ห้า จี podcast
Kaset ห้า จี podcast ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่สวนอิ่มสุขจันทบุรีของน้องต่อยอยู่เนาะน้องต่อยครับพืชอนาคตที่น้องต่อยจะพัฒนาออกไปก็คือทุเรียน น้องต่อยจะพัฒนาอะไรยังไงบ้างครับในเรื่องของช่องทางการตลาดก่อนนะ
ถ้าเป็นช่องทางการตลาดก็คือแน่นอนครับก็คืออันดับแรกเราก็ต้องมุ่งไปทางเรื่องของทำคุณภาพเพื่อที่จะขายกับทางล้งก่อน
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันเป็นแมสนะฮะแต่ถ้าเกิดอีกช่องทางหนึ่งคือเราต้องมาขายเพื่อสร้างอีกช่องทางหนึ่งก็คือเรื่องของตลาดออนไลน์
อืม อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มต่างๆ
ครับ
Facebook ไอ จี TikTok นะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี้ยเราก็ได้เริ่มมาแล้วประมาณ
อืม อืม
สองถึงสาม ปี
ครับ
ผลตอบรับดีขึ้นทุกปี
อืม
นะฮะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยทุเรียนก็ขายได้เยอะขึ้นนะครับ
อืม
ก็คือเราถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของว่าทุเรียนจะต้องอร่อย
อืม
ต้องกินได้ไม่อ่อนแน่ๆถ้าอ่อนเราเคลมทันที
อืม
นะฮะแต่ทีเนี้ยในการปอกทุเรียนหรือการที่จะเอาไปถึงลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าก็ต้องมีเงื่อนไขภายใต้เงื่อนไขแล้วด้วยนะอย่างตัวอย่างเช่นเราตัดแก่อยู่แล้วล่ะ
ครับครับ อืม
เรามั่นใจว่าเราตัดแก่แต่ถ้าเกิดถึงเวลาที่คุณเอาไปปอกเนี่ยถ้าเกิดคุณปอกในระยะที่มันยังไม่สุกเนี่ย
อืม
มันไม่มีหนอน
อืม
ไม่ได้เน่า
อืม
ไม่ได้เป็นไฟท็อป
อืม
แล้วคุณไปปอกออกมาแล้วบอกว่ามันทุเรียนเราเป็นทุเรียนอ่อน
ครับ
ถ้าเขาถ่ายรูปออกมาเสร็จแล้วมันคือทุเรียนอ่อนจริงๆเราอาจจะตัดหลุด
อืม ครับ
เราเคลมทันทีแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วว่ามันไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะเพียงแต่ว่าคุณปอกเร็วเกินไป
เราเคลมเลย อืมอืม ไม่ตามกำหนด
ใช่
ระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ให้
ใช่ครับเราจะมีบอกเลยบอกว่าเฮ้ยปริงหลุดนะเคาะหลวม
เออ เออ
ไม่ชัวร์คุณเจาะสามเหลี่ยมเพื่อเอานิ้วเช็คดูว่ามันนิ่มหรือยัง
ๆเออ ดันดันมันก่อนเออ
อ่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำตามขั้นตอนนี้แล้วคุณปอกมาแล้วมันเป็นกินไม่ได้อะ
อืม
เราไม่เคลมนะ
อืม
ซึ่งปีนี้ผมมีเคลมอยู่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
กล่องเดียว
ทั้งหมดกี่กล่องที่ขายไป
เป็นร้อยครับเป็นหลายร้อยครับ
เป็นร้อยหลายร้อยเคลมอยู่กล่องเดียวแสดงว่าอันนี้มันคืออ่าการรับประกันคุณภาพของผลิตผลของเราว่าสามารถต้องสามารถรับประทานได้
ครับผม ใช่ ใช่ กินใช่
ทั้งหมด
ใช่อันนี้คือในทุเรียนแต่ถ้าเป็นมังคุดเนี่ยคือข้อแรกเลยเรา หลังจากคนงานเก็บมังคุดมาเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องแยกมังคุดดำออกจากเบอร์อื่นใช่ไหมฮะ
อืม อืม อืม
มังคุดดำเนี่ยถ้าคนอื่นก็จะเอาไปขายลงไปขายทางกลุ่ม
อืม
เค เอ็ม เค อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ปีนี้เราขอว่าเฮ้ยเราคุยกับแฟนว่าเราควรจะต้องทำตลาดกันดีไหม
เออ ๆ ๆ
เราก็เลยแบ่งมาแล้วก็มาคัดโดยแฟนผมจะเป็นคนเลือกเองทุกลูก
อืม ๆ ครับ โอ้โฮ มีนั่งเลือกกันมือ
คือ นั่งเลือกเลยเนี่ยใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกมาเขาก็จะเลือกมาหมุนดู
อา เออๆๆอา
มีรอยช้ำมีรอยแตกตรงไหนไหมไม่มีถ้าไม่มีใส่ตะกร้านี้แล้วเราการันตีกับลูกค้าว่าเราตั้งคอนเซปต์ไว้เลยว่ามังคุดต้องกินได้ทุกลูก
อาๆไป เออ ๆ ๆ
ถ้าคำว่าทุกลูกที่นี่คือมันเป็นการตลาดเราเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไปเนี่ยมังคุดนะมันมองเนื้อในไม่เห็น
ครับ อืม
และเราก็รู้ว่าคุณภาพมังคุดเราณช่วงที่เรากำลังขายอยู่เนี่ย
อืม
คุณภาพเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปกินแล้วมีปัญหาเช่นปอกออกมาแล้วเจอเนื้อแก้วยางไหล
ครับ
เจอรอยช้ำ
อืม
คุณถ่ายรูปมาให้เรา
แล้วก็ส่งมาเราเคลมให้เลยเออ
เราเคลมให้ ถ้าในปริมาณที่รู้สึกว่ามันเกินจริงๆเราก็ถ้าเป็นเราเรารับไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม
เราเคลมยกกล่อง
อืม
แต่ถ้าเกิดแกะออกมาเจอสามลูกห้าลูก
อา แล้ว
ถ้าเขาไม่พอใจ
อา
เราโอนเงินส่วนต่างตามจำนวนนั้นคืนเขาแต่ถ้าเกิดว่าแต่ปรากฏว่าไม่มีลูกค้าคนไหนที่จะทำแบบนั้น
คืนให้เขา อืม
เจอมากสุดก็คือเขาเจอเน่าอยู่ในเขาจะรอยช้ำ
อืม
ในมังคุดอยู่ประมาณสิบลูก
อืม
คือในหนึ่งกล่องของผมเนี่ยผมจะใส่อยู่ประมาณห้ากิโล
ห้า กิโล
ใช่ครับห้ากิโล
ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ลูก
อ่าประมาณนั้นครับแล้วก็ในในห้ากิโลเนี่ยเสียอยู่ประมาณสิบลูก
อืม ครับ
ผมเคลมยกกล่อง
ทั้งยกกล่องเลยอืม
แบบนี้เลย
อืม
เรามองว่าเขาคือแหล่งประชาสัมพันธ์ของเรา
อืม
ที่หนึ่งแล้ว
ใช่ ๆ
เพราะว่าเมื่อเขาได้ของเขาก็ต้องไปแชร์ต่อว่าเฮ้ยร้านนี้ดีนะอะไรอย่างนี้
อา อันนี้อันนี้เป็นแนวคิดในการทำประชาสัมพันธ์ที่ดี
ใช่ครับ
ที่ดีเลย
และปรากฏว่าลูกค้าที่เคยซื้อของจากสวนผมเนี่ยมากที่สุดในปีนี้ซื้อของผมครั้งครั้งแรกอ่ะหนึ่งกล่อง
เออ ๆ
แล้วทยอยซื้อมาเรื่อยๆมากที่สุดคือยี่สิบกล่องคนเดียว
อืม โอ้โฮ คนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม แต่ แต่อย่างว่านะ มังคุดของไทยมันถูกนะ
ครับแล้วก็จะมีอีกอีกอย่างคือพี่อ่ะตัวพี่คนเนี้ยเขาติดตาม Facebook ผม
อือ ๆ
ตัวเขาเองอ่ะอยู่ต่างประเทศ
ครับ
และเขาเห็นว่าคุณภาพเราดี
อืม
เขาก็เลยสั่งมังคุดจากสวนเรา
อืม
ส่งให้กับบุคคลที่สาม
ครับแล้วก็
ที่อยู่ในประเทศนี่แหละ
แล้วก็ส่งให้เขา
ส่งให้เขาอ่าแล้วพี่ที่อยู่เมืองจีนเขาก็โอนเงินให้เรา
เออ อา
อ่าก็คือจะเป็นแบบนี้
น้องต๋อยครับ อ่า นอกจากขายลงแล้วเนี่ย ไม่คิดจะแปรรูปเหมือนสวนอื่นไหม พี่เห็นนะเขาเอาไปทอดบ้าง ไปขายตามร้านสะดวกซื้อบ้าง เอาไปขายเป็นแพ็กบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความคิดนั้นน่ะมีแน่นอนเพียงแต่ว่าเราประเมินตัวเราเองแล้วว่าเรายังไม่พร้อมสำหรับการทำแบบนี้อ่าเราเคยไปปรึกษาน้องโออ่าสวน
อืม โอ๋ ระยองเนี่ยเหรออา
อ่าสวนลุงแกละ
อ๋อสวนลุงแกละ
ระยองอ่าก็คือ
อา
ถามเขาเลยบอกว่าถ้าผมจะทำปีนี้แกะขายเนี่ยทำยังไง
อืม ครับ
โอ้ก็จะอธิบายตาม step ที่เขาทำทั้งหมดเลย
อืมๆ
แล้วผมก็มองว่าผมทำไม่ได้
อืม
เรื่องของแรงงานคนจัดการ
อืม
ถ้าเป็นสวนผมเองเนี่ยผมทำเองทั้งหมด
ครับ
แต่ของโอเนี่ยคืออาจจะด้วยว่าเขาต้นทุนเขาดีกว่าเราเนาะคือเขามีทั้งกำลังคน
ครับ
มีกำลังเงินแล้วก็ของในสวนเขาก็พร้อมนะฮะ
อืม อือๆๆ
แล้วก็ ยกตัวอย่างเช่นทุเรียนกว่าจะใส่ลงมาในหนึ่งถาดส่งถึงมือผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
หลังบ้านมันมีกิจกรรมเยอะ
อืม
เช่นคุณต้องหามีคนที่เคาะทุเรียนแกะทุเรียน
อืม
มีทีมที่จะแพ็ค
อืม
มีอุปกรณ์ในการเตรียมเพื่อส่ง
อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ยผมเองทำไม่ได้
ครับ
อย่าง อีกสวนหนึ่งอย่างของพี่ต่ายที่อยู่เกาะช้าง
ครับ
เขาขายในเรื่องของทุเรียน จี ไอ เกาะช้างชะนีเกาะช้าง
ครับ ครับ อืม
ซึ่งตรงนั้นน่ะคือเขาไม่จำเป็นที่ต้องแทบจะไปแทบจะไม่ต้องขายลงเลย
อืมๆหน้าร้าน
เพราะว่าเขาแค่เอามาตั้งหน้าสวน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาเขาก็สามารถขายตัวเองได้ขายสตอรี่ตัวเองได้แต่กับสวนเนี่ยกับผมเองเนี่ยผมจะไปเน้นเรื่องของเอ่อการรับประกันคุณภาพการทำคุณภาพของสินค้าแล้วก็ผ่านช่องทางออนไลน์
อาๆ เออ อา อา
ต่างๆของผมจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เมื่อกี้เห็นพูดช่องทางออนไลน์
ครับ
เรามีเพจชื่ออะไร?
สวนอิ่มสุขจันทบุรี
สวนอิ่มสุขแล้วมีเห็น
ครับแล้วก็โปรไฟล์ชื่อของผมเองกฤติเดชอยู่รอด
กฤติเดช อยู่รอด แล้วเห็นบอกทำ TikTok
ใช่ TikTok ด้วยครับ
ช่อง
สวนอิ่มสุขครับ
สวนอิ่มสุขเลยจันทบุรี
ใช่
ด้วย
สวนอิ่มสุขเฉยๆครับมันมันตั้งยาวมากไม่ได้เดี๋ยวเขาจำยากอืม
<chuckles> อ๋อ ก็อันนี้คือช่องทาง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเรามาได้ทางทาง
ใช่ครับ
อ่า เพจสวนอิ่มสุขจันทบุรี แล้วก็กฤติเดช
ครับ
อยู่รอด
ครับผม
ทางนี้ได้ ได้เลยเนาะ ทีนี้สุดท้ายแล้ว พี่อยากจะให้น้องต๋อยฝากอะไรให้กับเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เกษตรกรที่ปลูกผลผลิตทางด้าน เอ่อ ผลไม้ หรือเกษตรกรท่านอื่นๆก็ได้ว่าเราควรจะพัฒนาตัวเองอะไรยังไงบ้างครับ
คือข้อแรกครับคือปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยผลไม้ที่มาเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องคือทุเรียน
ครับ
การที่เราจะเปลี่ยนแปลงสวนตัวเองคนจะชอบพูดว่าตัดตอนถูก
อืม
นะฮะปลูกตอนแพง
อืม
ต้องคิดอย่างนี้ก่อนครับว่ารายได้หลักของเราเนี่ยมาจากไหน
อืม
ถ้ารายได้หลักของเรามาจากผลไม้ชนิด เอ อย่างเช่นสวนผมเนี่ยผมมาจากมังคุดแล้วผมเกิดคิดวิปริตขึ้นมาว่าผมจะตัดมังคุดทิ้ง
อืม
เพื่อที่จะไปปลูกทุเรียนแล้วเราหวังว่าเราจะได้รายได้จากทุเรียนอันนี้ถือว่าคิดผิดมหันต์
อืม
กับอีกประเภทหนึ่งก็คือเอ่อหนุ่มออฟฟิศ
อืม
ลาออกมาเพื่อที่จะมาใช้ชีวิต slow life
อืม
ทำสวน
อืม
เงินเดือนของคุณคุณอาจจะมีรายได้ต่อเดือน สามหมื่น บาทต่อเดือน
ครับ ครับ
แล้วคุณมาหวังว่าคุณมีพื้นที่สิบไร่จะมาปลูก
อืม
ทำเป็นสวนเกษตรเพื่อที่จะมีรายได้แบบพอมีพอกิน
อืม
ผมมองว่าคุณลองไปบวกลบคูณหารอย่างที่ผมเล่าตอนแรกว่ากว่าจะได้ทุเรียนขึ้นมาหนึ่งลูกเนี่ยต้นทุนแต่ละ สวนแต่ละลูกกว่าจะได้ขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างคุณอย่ามองในภาพสวยเกินไป
อืม อืม ใช่
เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงมันมันมันใช้ไม่ได้ อ่า
ก่อน ก่อนจะทำอะไรควรศึกษาให้ดี
ศึกษาให้ดีอันนี้คือประเด็นสำคัญและที่สำคัญก็คือสรุปทั้งหมดเลยก็คือว่าคุณต้องรู้จัก พื้นดินของตัวเอง
ครับ
ดินคุณเป็นแบบไหนเหมาะกับการปลูกพืชชนิดที่คุณเลือกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำไม่ไม่ถูกไม่ดีเนี่ย
ครับ อืม
นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเอาเงินมาทิ้งลงในดินเพื่อที่จะทำให้ดินนั้นไปเหมาะกับพืชบางตัว
อืม มันไม่ควรทำอย่างนั้นเนาะ
มันไม่ควรยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นดินที่อยู่ใกล้ทะเลหรือทำอะไรเงี้ยคุณไปปลูกมะพร้าวไหม
อืม อืม
คุณไปเลี้ยงกุ้งไหมหรือไปทำอะไรมันไม่ควรที่จะเอาพืชอย่างเงี้ยมาปลูก
อืม หรือดินที่อยู่ทางภาคอีสานที่เป็นดินเหนียว มันก็ไม่ควรจะปลูก
อ่า อะไรแบบนั้นนะครับต้องต้องศึกษาให้ดีและที่สำคัญคือความรู้
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ครับ
ความรู้เนี่ยสำคัญตรงที่ว่า ถ้าเราปลูกและเราหวังว่า เอ่อเทวดาจะช่วยเรา
ครับ <chuckles>
ฝนจะดูแลจะตกต้องตามฤดูกาลน้ำจะมาตามกำหนดพื้นดินจะดีอ่าอันเนี้ยคุณคิดผิด
อืม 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 ครับ
เพราะว่าอะไรยกตัวอย่าง ปีหน้า ทางอุตุบอกว่าจะเกิดเอลนิโย
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าคนที่มีการมีการเตรียมพร้อม
อืม
ปีนี้เขาต้องขุดสระกันแล้ว
ครับ
เขาต้องมีการเจาะบ่อบาดาลเตรียมกันแล้ว
อืม อืม
อ่าอันนี้คือการเตรียมตัวและหาความรู้และที่สำคัญคือถ้าเราไปเริ่มทำในตอนที่เกิดปัญหา
อืม
มันไม่มีทางทันแน่นอน
อืม โอเค ก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องต๋อยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราใน Kaset ห้า จี podcast นะครับ เอ่อ ได้ประสบการณ์ดีๆเลย ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Kaset ห้า จี ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ